สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาทำแบบฝึกหัดกันต่อนะคะ เกี่ยวกับธรรมชาติรอบตัวนะคะ เริ่มกิจกรรมกันเลยนะคะ กิจกรรมที่ 2 และกิจกรรมที่ 3 หน้าที่ 4 และหน้าที่ 5 นะคะ กิจกรรมที่ 2 แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ เดี๋ยวให้เด็กๆไปอ่านคำศัพท์ชื่อสัตว์ต่างๆนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆวาดภาพสัตว์ลงในช่องว่างที่สัมพันธ์กับที่อยู่อาศัยของสัตว์ต่างๆนะคะ วาดสัตว์อื่นเพิ่มเติมได้นะคะเด็กๆ พร้อมแล้วยังคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ ภาพที่ 1 ช้าง ชออางอช้าง ช้างโตช้างนะคะ ภาพที่ 2 นก นออกกอนก ภาพที่ 3 ไส้เดือน สอไอใส ไสโตไส้ ดอเอือนอเดือน ไส้เดือนนะคะ ภาพที่ 4 กุ้ง กออุอกุง กุงโตกุ้งนะคะ เด็กๆมาดูกันนะคะ ว่าที่อยู่อาศัยของสัตว์เหล่านี้อยู่ที่ใดกันบ้างนะคะ เริ่มจากภาพที่ 1 เลย สัตว์บก สัตว์บกมีสัตว์ตัวไหนบ้างคะที่อยู่บนบก ให้เด็กๆวาดภาพลงไป มี2ตัวอยู่บนต้นไม้1ตัว อยู่บนทุ่งหญ้า1ตัวนะคะ ให้เด็กสังเกตและอ่านดูเองนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะยกตัวอย่างให้1ภาพนะคะ ตัวอย่างเจ้าตัวนี้แล้วกันนะคะ ชอบอาศัยอยู่บนต้นไม้ก็คือเจ้านกนั่นเองนะคะ ต่อไปในน้ำนะคะ เด็กๆสังเกตดูซิช้างนกไส้เดือนกุ้ง สัตว์ตัวไหนที่มันอาศัยอยู่ในน้ำเด็กๆวาดลงไปเลยค่ะ เด็กๆวาดเสร็จแล้วสามารถวาดสัตว์น้ำอย่างอื่นเพิ่มเติมลงไปได้นะคะ ต่อไปเป็นภาพสัตว์ที่อยู่ในดินนะคะ ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ตัวไหนที่เด็กๆยังไม่วาดมันอาศัยอยู่ ในดินนะคะ นอกจากนี้นะคะ เด็กๆยังสามารถวาดภาพสัตว์อื่นลงไปเพิ่มเติมได้นะคะ อย่างเช่นสัตว์ที่อยู่บนบก นอกจากมีช้างกับนกแล้วเด็กๆสามารถวาดสัตว์อื่นได้อีกนะคะ ในน้ำก็เช่นเดียวกัน ใต้ดินก็เหมือนกัน ในดินนอกจากมีไส้เดือนแล้วยังมีสัตว์อะไรอีกบ้างที่ขุดรูอยู่ใต้ดิน เด็กๆสามารถวาดเพิ่มเติมลงไปได้นะคะ กิจกรรมที่ 2 แหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะ จุดประสงค์เพื่อให้เด็กๆบอกประโยชน์ของต้นไม้และแหล่งที่อยู่อาศัยของสัตว์ได้นะคะ สังเกตจำแนกที่อยู่ของสัตว์แต่ละชนิด และเด็กๆสามารถวาดภาพประกอบได้นะคะ กิจกรรมที่ 3 นะคะกอไผ่ให้ประโยชน์ ให้เด็กๆสังเกตภาพนะคะ จะมีภาพอยู่2ภาพ ภาพที่ 1 และภาพที่ 2 ให้เด็กๆกากบาททับภาพที่แตกต่างกันลงในภาพที่ 2 นะคะ เขาบอกว่าไม้ไผ่ทำแคร่นั่ง สานตะกร้า หน่อไม้นำไปทำอาหารได้ค่ะ เด็กๆสังเกตภาพที่ 1 แล้วกาภาพที่ 2 นะคะ ย้ำว่ากาภาพที่ 2 นะคะ ภาพใดตรงจุดไหนที่มีสิ่งของหายไป หรือภาพใดตรงจุดไหนที่มีสิ่งต่างๆเพิ่มขึ้นมา เด็กๆกากบาทลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วสุดท้ายให้เด็กๆสังเกตภาพที่เด็กๆกาแล้วก็นับจำนวน อย่าลืมนับจำนวนภาพที่เด็กๆกานะคะ ว่ามีกี่ตำแหน่ง แล้วเขียนตัวเลขลงไปในช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างเห็นแล้วยังคะ ช่องสี่เหลี่ยมช่องใหญ่สีดำข้างล่างเลยนะคะ กิจกรรมที่ 3 คอไผ่ให้ประโยชน์นะคะ จุดประสงค์ให้เด็กๆบอกลักษณะและประโยชน์ของต้นไผ่ได้ ว่าสามารถใช้ทำอะไรได้บ้างนะคะ สังเกตรายละเอียดของภาพและบอกจุดแตกต่างกันได้นะคะ ว่าแต่ละภาพมีจุดที่แตกต่างกันกี่ตำแหน่งนะคะ เสร็จแล้วให้เด็กๆสำรวจความเรียบร้อยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ